พุ่นน่ะก็ให้เอาแต่ทางนี้ลงมา
แล้วบัดนี้อันเอื้อยซื้ออันตัวนั้นเท่าใดซะดินตอนนั้น
ตอนนั้นหาว่ารวมเบิดทั้งแง่ขึ้นมาพี่ว่า50,000บัดนี้แล้วมันบ่ได้เด้เพราะว่าเราขอคืนแล้วมันอาจสิบ่ฮอด50,000เด้
อืม โอ้
แม่น้องชายก็เลยว่า เพิ่นสิขายเฮือนนี้ให้เพิ่นน่ะเพราะว่าเพิ่นอยากได้เงินไปแต่งเมีย
โอ้อืม
น้องเพิ่นบ่เอาแพงเพิ่นว่าเฮือนเพิ่นน่ะเพิ่นสิให้30,000
โอ
เพิ่นอยากได้
้
นี่เฮือนนี่เฮือนที่อยู่นี่ นี่แม่น
โอ้30,000
แม่น
โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อ พบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะ มาบ้านขอนแต้เนาะเรือมาเยี่ยมมาหาทางสาวจอยเพิ่น กะโอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้กะ บ่ได้ไปทางใดเมื่อวานนี้เนาะปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องกะ สบายดีปีใหม่เด้อเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็น FC ทางผู้ใหญ่ใจดีเฮา เอ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นกะ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านเข้ามาทางสาวมุกดากะขออวยชัยให้พร FC แล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกๆท่านเนาะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อสุขทางกายสบายทางใจเนาะปีใหม่เข้ามานี่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาพรใดที่ประเสริฐก็ขอจงบังเกิดแก่ทุกๆครอบครัวเด้อเนาะขอให้สุขทางกายสบาย ทางใจเดินทางไปมาทางใดก็โดยความตลอดปลอดภัยเนาะเสียธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานขอให้ราบรื่นเด้อ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ แป๊บเดียวเนาะ ปีหนึ่งวันนี้ก็ปี 2023 ผ่านไป 2024 ผ่านเข้ามาก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะบัดนี้สิ่งใดบ่ดีก็ขอให้ผ่านให้ปลิวไว้นำปีเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปีใหม่ก็เริ่มต้นใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาสิพาเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อ มานี่ก็โอ้บ่ได้มาหาเพิ่น จักสิว่าจักมื้อจักเดือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่โดนพอดีว่าทางเราได้ มาหาทางน้องพัดเพิ่นแต่ว่าทางเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ ก็เลยแวะเวียนมาเยี่ยมมาหาทาง สาวจ้อยเพิ่นผู้มาก็เครื่องเฮือนเครื่องซานโอ้เฮือนผู้ใดเด้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวมาเยี่ยมมาหาเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ นิบไม้ดูค่ะ <laughs> อืม
ไปไต่กิบกันเด้อลูกสาวก็ได้ ไต่กิบกันเด้อ
<laughs> เออ
มาไว้ลูกมาไว้มาไต่กิบมาไว้
อ่า เฮ้ยเออเอ้าสบายดีป้าลุงนะแม่บัดนี้
นั่งลงมัน สบายดี สบายดีก่อน
ว่าดูสบายดีป้าลุงน่ะ
สบายดี
เออจะมาแต่ทางไหนมื้อนี้
เว้าได้ไหม มาตะลินเฮือนเตเว้าเด้อ
มาวันนี้ตัวใหญ่เฮ้ยสำบายดีเด้อสมุกเด้อ
<laughs> โดยสบายดีคือกันเนาะทางมาทาเพิ่นโดย
โดยสำบายดีเนาะโดย
จะมาทางไหนนะนี่น่ะ
สำบายดีเด้ออีหล่าสำบายดี
ตะลินบอกนี่ สบายดีไหม
สบายดีป้าลุงเนาะค่ะ
สบายดีนี่เบิ่งไหม
โดย
เออ
สบายดี
โดย
เออ <laughs> โอ้จะมาแต่ทางไหนนี่ฮะ
ตะลินเฮือนนาสาวลบ
กินแล้วข้าวนะ
มาดินเตือนดารบ
นะตะ <laughs>
อืมเว้ย มันนี่คือดำแท้เลยนะไปดิน
เอ้า
ตากแดดตาก
ยังนะ
เออ
เตอ เนาะ <laughs> กินข้าวไว้ล่ะ
กินแล้วพุ่นน่ะลูก
นะ
กินแล้ว
<laughs>
อ้ายได้ยังกินข้าวมื้อนี้ล่ะ
เจียวปลาทูพุ่นน่ะ
อื
พาช
ม
ู
<laughs>
จัก
แจ่วปลาทูค่ะ
ปีแล้วนี่
อันนี้2 ปีครึ่งแล้ว
2 ปีครึ่ง 2 ปีครึ่ง
แม่น แม่น
โอ้
โดย คือว่าใหญ่ไว้เนาะสมมุติเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นเนาะ เว้าอีกครั้งฮะ
<laughs> บ่ได้เข้าใจนำได้หั้นนะ
อืม
เออเป็นจั่งใดบ่ได้มาเยี่ยมมาหาแต่โดนเลย เฮือนไผน่ะเอื้อยเพิ่นสิสร้าง
เฮือนยาย
โอ้คิดว่าเฮือนเอื้อยบ่แม่นบ่
เฮือนลูกเพิ่นแม่นบ่
เออยายได้แบบเจ้าของดินเพิ่นบ่
อันแม่น
อืม
พี่น้องอะไรแบบว่าอันเอื้อยเราขายแล้วเราบ่ขายหั้นเด้
อืม
เราขอคืนหั้นเด้
อ๋อแต่ก่อนน่ะ
แต่ก่อนน่ะเคย
ทางเอื้อย
แม่น
ได้ซื้อแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ยวันนี้เพิ่นขอคืน
โอ้เอื้อยวางเงินเบิดแล้วบ่แต่ก่อน
ก็บ่วางแค่20,000
ยังเหลือจักหมื่นแล้ว
อัน30,000แต่ว่าเพิ่นขอคืนแล้วมันก็สิได้บ่เต็มหั้นเด้ ก็ได้เว้ากันใหม่หั้นเด้
อืม
โดย
แม่น
แล้วบัดนี้หั้น อ้าวอย่าปากอย่าปาก
อย่าปากลูก
อย่าปากอย่าปากอย่า
ไปไปลิ้นนำแม่อ้อมไป
ไปดิไปสบายเนาะโดย
อย่าบัดนี้เอื้อยเราขายแล้วยายหั้นบัดนี้ลูกเราบ่มีบ่อนปลูกเฮือนว่าสิปลูกอยู่นาแล้วบัดนี้ค่าไผหาข้าวแพง45,000เด้
ป๊าโธ่
แล้วเขาก็เลยบ่ไหวหั้นเด้
อ
โดยื
ม
บ่ไหวแล้วเราก็เลยมาขอซื้อคืน
อือฮ
ขอึคืนซะเราว่าเราจะได้ย่อข้างกันกับเฮือนลูกสาวเราเราว่า
โดย
อ
โด
ื
ย
แม่น
ม
แล้วเอื้อยก็สิได้แต่ย้วยลงมาทางพี่หั้นเด้แต่เอื้อยนั่น้
โอ
ก็เพิ่นไปชมบักพริกอยู่นะเพิ่นก็โทรมาบอกว่าเออเราขอคืนก็ให้คืนให้เราซะเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นสิคืนเงินให้เพิ่นว่าครึ่งหนึ่งเพิ่นว่าก็ให้เอาแต่ทางนี้ลงมา
อืม แล้วบัดนี้อันเอื้อยซื้ออันตัวนั้นเท่าใดซะดินตอนนั้น
ตอนนั้นหาว่ารวมเบิดทั้งแง่ขึ้นมาพี่ว่า50,000บัดนี้แล้วมันบ่ได้เด้เพราะว่าเราขอคืนแล้วมันอาจสิบ่ฮอด50,000เด้
อืม โอ
แม่นแล้วน้องก็เลยเว้าว่า
้
มัน
น้องชายฮะ
ยังเหลือเนาะ
แม่น
มันเหลือน้อยเดียวนี่เนาะนี่
แม่นน้องชายก็เลยเว้าว่า เพิ่นสิขายเฮือนนี้ให้เพิ่นน่ะเพราะว่าเพิ่นอยากได้เงินไปแต่งเมีย
โอ
น้องชายเด้น้องชายก็เลยให้คืนว่าบ่ให้เอา
้น้องชาย โอ
และให้เว้ากับอันผู้เพิ่นซื้อเฮือนให้เว้าใหม่น้องว่าเพิ่นบ่เอาแพงเพิ่นว่าเฮือนเพิ่นน่ะเพิ่นสิให้ 30,000เพิ่นอยากได้
้ อืม โอ้
ใช้เฮือนอะไรน่ะ
นี่เฮือนที่อยู่นี่
โอ้เฮือนที่อยู่นี่
นี่แม่น
โอ
โอ้
้
30,000
แม่น
เอ้าคือดีแท้
เพราะว่าเพิ่นสิเอาเงินไปขอเมีย
โอ
โดย 30,000เนาะ
แม่น แม่นเพิ่นน่ะเพิ่นบ่มักนำหั้นนะ
้ อืม
โดย
ก็สิบ่มักหาน้องว่าเฮือนมันต่ำหั้นเด้แล้วเพิ่นบ่อยากได้
อืม
และแบบว่าคันว่าเพิ่นเว้าคันสิขายให้ผู้อื่นก็บ่อยากขายเอื้อยก็บ่มีหม้องอยู่หั้นนะขายให้เอื้อยตัวเองถูกๆนะ
อื ม
เพิ่นอยากได้30,000เพิ่นว่าคันเอื้อยเอาแล้วก็เพิ่นให้เอาแต่ทางหลังบ้านเพิ่นว่าคันอยากเกาะหยังออกไปก็ได้เพิ่นว่าแต่อันนี้ให้คืนเขาน้องหั้นนะ
โอ้ โอ้แล้วบัดทีนี้อันดินที่เราเคยวางจำเงินทางค่าเรือนน่ะก็คือยกเลิกแล้วบัดนี้เอาแต่ทางหลัง
แม่น แม่น ยกเลิก แม่น
ใช้พาไปเบิ่งดูหาเอื้อยมีแต่ไสค่าไสบัดนี้
ไป
อาอย่าลื้อลูกอย่าลื้ออืม
เลยละเลยเนาะ
ห้ามดื้อ ตากผ้าห่มเต็มอยู่
อืม
ก็นี่ก็สิได้แต่ค่าเฮือนขึ้นไปพุ่น
โอ้เซิงเรือน
แล้วก็ยับลงมาแม่น
เซิงเรือนลงมาพี่เลย
อันนี้ให้มาตีเอง แม่น
โอ้
ฉันก็ตอนแรกว่าสิเฮ็ดห้องน้ำคุ้งหัวแหละเขาก็เลยมาบอกว่าสิเฮ็ดหนทางเลย เขาสิเฮ็ดหนทางก็เลยได้ยับเข้ามานี่
อืม ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็แล้วเรียบร้อยแล้วเบิ่งเด้อขออนุญาตเด้อเนาะ
แม่นแล้วแม่น
อ้าห้องใหญ่คักปานหยังอันนี้
แม่
คือ
แต่นอนรักใจดี
ใจของเอื้อยเพิ่นนะลูก
อาเรียบร้อย
แม่น
กว้างใหญ่คักแท้นี่บ่ท่าพู้ อึ้งตึงอยู่นี่เนาะ อือฮึ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
นอนหนักใจนี่
ใจของเพิ่นก็คือตามนั้นน่ะนะ
อืม
เพิ่นขอคืนให้ได้ใช่ไหมเพิ่น
ราคาอันเซิงเรือนหลังนี้ลงไปหัวเลยเนาะ
แม่นที่จริงหันพุ่นฮอดพุ่นนะดินนะเขาปลูกเฮือนได้หลังนึงก็ยังว่าต้อนนั้น
โอ เพราะว่าหัวเคเพิ่นก็ม้างบ่ได้เนาะ
แม่น แม่นแล้วเพิ่นม้างออกแล้วแล้วเพิ่นขอซื้อคืนตะขาหันในตะขาแดนมา
อืม อืม
แล้วเขาก็จะได้ยาวขึ้นมาพี่
โอ
ลงมาพี่
้ ว่าซะเดี๋ยวเข้าร่มก่อนร้อนแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น โดย ตอนแรกว่าลูกเพิ่นสิไปย่ออยู่นาแล้วบัดนี้เขาไฟแพงอะเด้เพิ่นบ่ไหวเพิ่นว่า
อืมก็เลยมาขอคืนอย่างนี้
เพิ่นก็เลยแม่นที่จริงค่ะเพิ่นเทดินเทหยังแล้วเรียบร้อยอยู่นาค่ะ
โอ้
มันบ่ไหวเขาไปถามค่าไฟเขาว่าเดินแบบแล่นไฟหั้น45,000
ป๊าหนักแท้เนาะ
ครึ่งต่อครึ่งแม่นเพราะมันอยู่นาอยู่ฝั่งเมืองนั้นเนาะ แล้วค่อยสิความเสามาพังนี่นะ
อืม
มันแพงเนาะ
แล้วบัดนี้หั้น
แม่นแพงบ่ไหว
จากพู้นมาพี่หั้นรู้บ่ว่าหน้าดินมันเท่าใดคูณเท่าใดหั้น
เพิ่นแทกตอนนั้นเท่าใดว่า คือว่า15เท่าใดนี่แหละข้อยก็จำบ่ได้
อืม
แม่นตอนเขาเฮ็ดห้องน้ำเขาแทกไว้นะ
อือๆๆ
แม่น ก็ใช่ว่าเพิ่นเอาไปตัวครึ่งตัวนั้นที่ว่าแย่นะ
อืม
คันว่าคือว่าคือน้องว่าแล้วคันชื่อไปมันก็พอกระเทินหั้นเด้
อืม
น้องก็เลยว่าให้คืนเขาซักครึ่งหนึ่งนะแต่ว่าที่มันต่อกันหาคืนเขาแม่น
โอ้ แล้วบัดนี้อันว่าอัน ดินตัวที่เอื้อยซื้อข้างหลังไปเท่าใดซะบัดนี้
ว่าหันวางเงินไป20,000เอื้อยเพิ่นสิคืนให้10,000
โอ้แสดงว่าขายให้แค่มื้อเดียว
อืม
แม่น
โอ้ก็ดีอยู่ซะเนาะ
อืม
แม่นเพิ่นแบบว่าเพิ่นก็ใช้ไปแล้วนะเงินหั้นนะเพิ่นก็เลยว่า
อืม โอ้
ก็ถือว่าขอกันแล้วกันเพิ่นก็เลยว่าก็บ่เป็นหยังก็เลยว่า
แล้วเงินคำเพิ่นส่งคืนเบิดแล้วบ่
อันเพิ่นไปประชุมบักพริกอิหยังเพิ่นยังบ่ทันได้ส่งบ
โอ่
อ
ทันมา
้
ืม
แต่มีแต่เพิ่นโทรมาว่าให้คืนให้เขาแล้วขึ้นมาสิเว้ากันใหม่เพิ่นว่า
โดยๆ
อืม
อืม
แม่น
แล้วบัดนี้ก็เลยอั่น สิมาซื้อเอาเรือนน้องบ่บัดนี้
ว่าสิเว้ากันกับอ้ายนั่นว่าแบบน้องเพิ่นจะขายเรือน30,000แล้วเพิ่นก็เลยเว้าว่า ผู้ใจดีนี่ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่นว่าสิซื้อให้เพิ่นก็เลยเว้าว่าพังเบิ่งเดือนหน้าเพราะว่าเดือนนี้เพิ่นว่าว่าเพิ่นมีภารกิจแบบแม่เพิ่นบ่สบายหั้นนะ
อืม โอ
อืม
เลยบ่ได้แม่
้ เป็นเงินทางดินนี่ก็เป็นทางของเพิ่นเองบ่
แม่นๆเพราะว่าเราต้องบอกเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นคนซื้อดินให้เด้หนูก็ต้องไปปรึกษาเพิ่นก่อนหั้นเด้
โอ้ อ๋อๆ
ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังอันนี้เพิ่นโทรมาถามเมื่อวานนี้ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นโทรมาก็บอกว่าสิมาจ่ายค่าดินหั้นแหละก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังว่าเขาขอซื้อดินคืนนั่นเด้
อืม
แล้วเราก็เลยว่าเพราะว่าเดือนนี้หั้นอ้ายก็มีภารกิจแล้วว่าแม่บ่สบายต้องฝากเงินให้แม่หยัง
อืม โอ
คันสิ้เว้าก็คือเดือนหน้าหยังประมาณนี้นะ
โดยทางผู้ใหญ่เพิ่นที่อันนี้ให้เนาะ
เป็นเดือนหน้า
แม่นที่ว่าเพิ่นซื้อดินให้เด้เพิ่นก็อยากโทรมาถามเพิ่นก็อยากโทรมาบอกนำหั้นแหละ
โอ้
อันนี้เขาก็เลยเล่าให้เพิ่นฟังว่าน้องของข้อยจะขายเรือนที่หนูอยู่เนี่ย30,000เพิ่นจะขายให้เพิ่นสิเอาเงินไปแต่งเมียเด้
อืมๆ อ๋อเพิ่นเป็นคนไทยนี่บ่
อันอ้ายนะคะเพิ่นเป็นคนอันเมืองนอกเพิ่นอยู่พุ่นหั้นนะ
โอ้ โอ
เพิ่นก็มาทางอันช่องพ่อน้องโคนา
้ โอ้พ่อน้องโคนาป๊า <laughs> คือว่าเป็น
ประมาณนี้ แม่น
เออ
ตาย้านแท้บัดนี้
<laughs>
อา
เพิ่นมาช่องแม่น
<laughs> เออ
โดย
บัดนี้ก็เลย คันว่าได้เงินได้คำเนาะถ้าว่าเพิ่นช่วยมาแล้วสิซื้อเอาเรือนของ
แม่น
อืม
น้องนี้
แม่นค่ะเพิ่นช่วยมานะก็พังเบิ่งเพราะว่าน้องเพิ่นอยากได้เงินแรงตอนนี้เพิ่นจะไปแต่งเมีย
อืม อืม โอ้เมียเพิ่นอยู่บ้านใดหั้นน่ะ
โดยๆ
อันคนทางใต้
โอ
แม่น
คนทางปากซี
้
แม่นตึงเพิ่นบ่มักนำหั้นนะเพิ่นว่าเรือนมันต่ำเพิ่นบ่มัก
โดยๆ บางทีเพิ่นน่าจะไปอยู่พู้นเลยก็มีเนาะไปอยู่นำเมีย
แม่น
ปูตากะหลอกกะโลเรียบร้อยแล้วบ่
แม่นเพิ่นปูเรียบร้อยไปแล้ว
โอ
ก็ยังแต่เครื่องเรือนเพิ่นน่ะเครื่องเรือนน่ะเพิ่นก็บ่ได้ให้ดอก
้ อืมให้แต่เรือน
โดยๆ
แม่นให้แต่เรือน
แม่นทางเรือนถ้าเราไปเฮ็
อืม
แม่น
ดนี่โอ๊ยสมมุติ
โอ้โ
แต่
ก็เบิด
ฮ
กี้ก็ส่ำนี้นี่
หลายแหละ
300,000
แม่น
ฮอดได้300,000หรือว่า 200,000 กว่า
เพิ่นเฮ็ดอันนี้ก็เบิด200,000กว่า
อืม
ประมาณ 200,000กว่าเนาะ
สอง แม่น220,000เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอันนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนเนาะ
แม่นแต่ก่อนหั้นนะ
ก่อนโดย ถ้าเดี๋ยวนี้นี่ เหยียบ300,000
แม่น
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
300,000 ปลายพู้นเดะเนาะ 300,000 400,000พู้นเดะเดี๋ยวนี้
เอ อโตะ กำลังใหญ่เลยเนาะ
แม่นกำลัง
โอ้
อืม
ใหญ่เติบ เพิ่นก็ให้เบิดเลยหน้าบ้านนะเขาเพิ่น
โอ๊ยก็ ทั้งดินทั้งเรือนเนาะ
ทั้งดินทั้งเรือน
โดย
โอ้ยก็ดีแล้วเนาะอืม
เพิ่นน่ะ แม่น
แม่นทางออกไปกองนี้บ่นะ
แม่นออกนี่
มีบ่ทางออก
อืมโดย
มีแต่ว่าเรือนนี่เขาย่อจักหน่อยก็บ่มีทางออกเด้เขาจึงวางแผนเฮ็ดถนนนี่เด้อ้อมนี่
โอ
อืมโดยเพราะ
แม่นเพราะ
้
ว่า
ว่ามันเป็นที่ของไผของมัน
มันสิบ่มีทางเนาะ
แม่นบ่
อืม
โดยโดย
มีทางเรือนมันถี่หลายเด้
อืม
อันนี้เขาก็สิย่อนี่เดือนหน้าประมาณเดือน 2เขาสิย่อ
เพราะว่า ถ้าเราบ่เฮ็ดแบบนี้มันสิบ่มีหนทางเนาะ
แม่น
มันต้องเห็นทางอ้อมอะนะ
โอ้
แม่น
บัดนี้ผู้บ้านเพิ่นเว้าล่ะ
ผู้บ้านเว้า ผู้บ้านเพิ่นแหละมาพังหลักพังหยังหั้นเด้
โอ
น้องจังว่าเฮ็ดอันห้องน้ำคุมหัวบ่ได้หั้นเด้
้
เพิ่นสิเฮ็ด
เพิ่น
เออ
อ้อมไปบ้านได้บ่อ๋อ
มาบอกแม่นแม่น อ้อมไปเลยแบบซอยเรือนไผเรือนมันจังซี้เด้
แม่นเพราะว่ามันบ่มีหนทางเนาะ
แม่นบ่มีรถแล่นน่ะเด้
แม่นๆๆสมมุติคือคนอยู่ในตันน่ะคือแล้วเลยเดะน่ะ
ก็แล้วเลย
แม่น
แม่น
เพราะว่าทงอันนี้นานี่เราก็มีแต่ไปหนีเด้แล้วบัดนี้เขาอยากเฮ็ดเรือนก็ยากนำเราเด้เราบ่มีทางอะเด้
แม่น
เราก็เลยบอกว่าคันบ่ให้เราเที่ยวในนี่แล้วเราบ่ให้เที่ยวดินเรือนเรา
โอ้ เออ
เราก็เว้าอ้างแบบนี้เด้แล้วผู้บ้านเขาก็เลยวางแผนที่เฮ็ดหนทางนี่เลาะให้เราออกนาเราแบบนี้เด้
<laughs> อ
แม่นเพราะว่าดินที่เราผ่านมาเป็นของเราเบิดเด้น่ะคันเราบ่ให้เที่ยวเราก็แล้วเด้
ื ม โอ้ โอ้เว้าหยัง
อืม
แม่น
บ่ได้อีก
ก็เว้าหยังบ่ได้
เราเราก็อยู่ณหน้าหมู่บัดนี้
<laughs>
แม่เรา
เนาะ
เออ
อยู่หน้าหมู่แล้วเราเว้าว่าคันชุมเจ้าอันตันทางข้อยแล้วชุมเจ้าอย่าเที่ยวเราว่าดินข้อยเราว่า
โดย
เออ
เราเว้าก็เลยได้จงทางให้เราเด้นี่ฮะ
โอ
ฉัน้ก็เขาย่อเฮือนเขาก็สิติดพี่แหล้วเพราะว่าดินเขาซื้อฮอดพี่เด้
โอ
แล้วเราเว้าให้แล้วมันบ่ได้บัดนี้เด้แล้วผู้บ้านเพิ่นก็เลยวางแผนใหม่สิดุดกอไม้นี่ทิ่มให้มันออกเสียเฮือนเราแล้วก็อ้อมไปทางพี่
้ อืม โอ
อ้อมหมู่พุ่น้เลย
เพิ่นว่า แม่นก็ยิงยาวไปพุ่นพุ่นน่ะ
โอ้บ่ซั้นก็ดีคือกันเนาะ
อืม
แม่น
แม่นๆ
อืม
เพราะว่าต่อไปมันก็มีแต่เขาเฮ็ดเฮือนแล้วบัดนี้เขาก็สิก่อปิดเบิดอันนี้ก็จะบ่มีทางย่างอะเด้ถ้าเขาเฮ็ดอันนี้พวกเราก็สิได้ออกไปทางนั้นอะเด้อ้อมเอาอะเด้
โอ้ อืม
ก็ยังดีกว่าอะเด้
แม่นล่ะ
แม่น ถ้าเฮือนหลังนี้ค่ะเพิ่นมาปลูกนี่เพิ่นก็คือเฮ็ดกำแพงเลยนะนี่เพิ่นคนมีเด้
โอ้
อืมใช่ก็
นี่ นี่เฮือนหลังนี้
มีจักเจ้าของนี่คือมีเสาตั้งสองอันนั้น
อันช่องเจ้า
โอ้ว่าอยู่เพราะว่ามีอันนั้น
แม่น
แสดงว่าดิน
อืม
ตัวนี้ก็ย้อนแน่
ทางหน้าสองเจ้าติ
ฮะ
ดินทางหน้าสองเจ้าบ่หรือจักเจ้า
บ่แม่นของเขาเจ้าเขาซื้อเลยนี่นะก็ดินของป้าแล้วเราแบบเราเสียแล้วเราก็ขายได้ลูกเราขาย
โอ้ อื
ตอนเราขายหั่นเราขายบ่ได้แพงดอก
ม
15,000 นึงแต่ว่าข้อยบ่มีเงินซื้อตอนนั้น
โอ
โดย้
แม่นตอนนั้นก็เขาเราจะขายช่วงแม่เราบ่สบายเด้
โอ
เราขายนะปลูกเฮือนได้ค่ะ
้
25,000 นี่แหละประมาณนี้แหละ แล้วบ่มีเงินซื้อแล้วก็บ่ได้เอาแล้วก็เฮือนแบบคนมีที่ว่าอยู่ข้างนอกอันนี้เขาเอา
อืม โอ
แม่น้
เออ
พูนไปแล้ว
<laughs>
ไปป่าแล้ว
แล้วบัดนี้อันเรือนหลังนี้อยู่กับไผซั้น
ก็อยู่กับเอื้อยหั้นแหละ
เพิ่นอยู่กับเอื้อยอยู่
เด้เพิ่นไปนาแม่น
โอ
เพราะว่าเอื้อยก็
้
เพิ่นสิย่อเฮือนนี่เด้แบบก็เจ้าให้เสาเรานี่นี่ให้ไม้ให้หยังหั้นเด้
โอ
โอ้
แม่
้
ไม้อันเพิ่นเอามาแต่ไสนะผู้ใดเอาให้
น บ้านโคกพี่น้องผัวเราให้เฮือนเก่าเขาเด้
โอ
มันโคกมัน้โคกใหญ่พุ
บ้านโคกน้อย
คือโคกน้อย อืม
แม่น พี่น้องผัวเขาแบบเขาเฮ็ดเรือนดินแล้วเขาม้างเรือนเก่าออกแล้วเขาก็เลยยกให้ลาวเด้
อืม
ให้เด้สามมุก
แม่นเลาก็เลยขนมาบัดนี้
อ้ายเลาชื่อหยัง
อืม
อัน พี่น้องเลาจักชื่อหยังแต่ว่าผัวเลาหั้นชื่อไอ้ปองหั้นเด้
เออ
ชื่อปองอันนี้น้อง อ้ายบ่าวเท่บ่อิหยังประมาณนี้
แม่นๆๆอ้ายบ่เท่
นั่นแหละ
โอ้
เขาก็เลยให้แล้วเราก็เลยสิมาย่อเรือนอยู่นี่
โอ้แล้วก็ม้างหลังนี้ออกบ่
แล้วก็มาอันนี้ก็บ่ได้ม้างแล้วมันเป็นแบบเรือนกกเรือนข้าวแต่แบบน้องนุ่งผู้บ่มีหั้นเด้แบบเขาก็มา
โอ้ อ้าวแล้วสิปลูกไสซะ
ก็สิยับคืนไปพู้นพู้
โอ้ดินเราพู้นบ่
ยับคืนไปใส่สร้าง
หนทางมันล่มพุ่นเด้เนาะโอ้เพราะ
อ
แม่น
ว่ามันเซแฮงเดี๋ยวนี้ก็เนาะ
ื ม
แม่น
สิล่มแล้ว
มันก็บ่มีหั้นเด้คันเขาบ่ช่วยเราเราก็บ่มีหั้นเด้เอื้อยหั้นเด้แล้วก็เอื้อยน้องเพิ่นช่วยแม่นเอื้อยข้อยแม่น
<chuckles> โอ้เอื้อยอันผู้นี้เหรอผู้อยู่นำเจ้านี่นะ อืมอ้าว
ที่จริงอะข้อยมาข้อยก็อยู่นำกันกับลาวนั่นแหละบัดนี้น่ะน้องชายแบบเห็นแบบ มันหลายคนนำหั้นเด้
อื
มันบ่ถูกกันแหล้วแบบเด็กน้อย
บัดนี้น้องชายเจ้าไปทางใดซะผู้อยู่เรือนหลังนี้
ผู้ชายฮะ
อืม
เพิ่นบ่อยู่นี่เพิ่นไปอั่นตัดหลังหัว
โอ้เพิ่นบ่ได้คิดอยากไปไทยบ่ฮึ
เขาจ้างตัดหลังหัว เราเคยไปแล้วไทยหั้นล่ะเราบ่มีบัตรแล้วตำรวจจับส่งมาเด้
โอ
แล้วเราก็เลยบ่อยากไปเราไปสองเทื่อเขาก็ส่งมาสองเทื่อ
้ เออ โอ้ <chuckles> ก็เลยย้าน
เราก็เลยหลาบหั้นเด้
เอออ้าวเฮ็ดบัตร
แม่น
ถูกต้องตามกฎหมายตั่วไป
เราเฮ็ดพาสปอร์ตไปแล้วมันเที่ยวไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แล้วเราย้านน่ะเด้มันแบบมันมีอุบัติเหตุดุหั้นเด้
เออ อุบัติเหตุเรื่อยก็เลยย้านเนาะอืม
แม่นแม่นเราก็เลยบ่อยากต่อแล้วบัดนี้ไปเฮ็ดงานนำเถ้าแก่เพิ่นก็บ่ขึ้นเป็น MOU ให้จักเทื่อหั้นเด้
โอ
มันก็เล้ยบ่ไหวกับเงินต่อบัตรนะคะต้องต่อทุกเดือนทุกเดือนไปซี้หั้นเด้
เราก็เลยตัดสิน
อืมๆ
แม่นแล้วบัดนี้เราปะให้บัตรเราตายเสียบัดนี้แล้วตำรวจจับส่งมา
ใจมา
อ
โดย
เราก็เลยบ่ได้ไปเลย
ืม อืมๆ
ก็อยู่ เถ้าแก่เพิ่นบ่ขึ้นให้แล้วก็แล้ว
จั่งใดสิอันข่าวลาวอยู่ไสอันปีนี้
อืม
เด้นี่
อ๋อโดย
พากันนั่นอยู่นี่ร้านค้านี่
อยู่ร้านค้านี่บ่
เออ
แม่นซื้ออิหยังวะ
โดย
มีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อหมูกระทะมาให้เด็กน้อยกินหั้นเด้
โอ
โอ
เพิ่น้ให้
โดย
้ <chuckles>
1,000 หั้นเด้
นี
โดย
ก็เลยซื้อสู่เขาเจ้ากินเด็กน้อยหั้นเด้เลี้ยงเขา
่ โอ
ปีใหม่
เจ้าแม่น
้
โดย
กินปีใหม่เนาะ
เข้าลาว
แม่น
ฮอดอยู่ฮอดเที่ยงคืนได้บ่
อ้าวบัด
โดย
อ้าว
ก็ฮอดเที่ยงคืน
เคาต์ดาวน์ก็ฮอดเที่ยงคืนแหล้วเนาะเจ้าก็
ฮอดปีใหม่พอดี
แม่น
ช่างว่าก็เอิ้นว่าเคาต์ดาวน์แหล้วเนาะ <chuckles>
เด็กน้อยหลับเบิดเหลือแต่ข้อยกับเอื้อยสองคนกายหั้นเขาเจ้าเมา <laughs> ก็บ่ได้เข้าเขาดาวซ้ำมีแต่ข้อยกับเอื้อยสองคนอยู่
โอ้ อ๋อ <chuckles> โดย
โดย
เฝ้าเขาเจ้า
อื
ผมว่าไอ้เนาะจุด
แม่น
ม
ตับตับไหมเนาะ
เขาบ่ให้จูดเขาปรับบั้งละ
โอ๊ยตาย
ปรับบ่
50,000แม่น
อ้าวก็งง
ในบ้านนี่บ่คือหมู่ข้อยยังเว้าอิหยังก็บ่คือหมู่
อืม คือว่าถ้าเฮ็ดมื้อนั้นโลดหัวใจสาวมุกจนสิวายเป็นล้านบ่ถามนะ
เห็นแต่บ้านอื่นน่ะตึมตั้มตึมตั้มแต่ว่าในบ้านนี่เพิ่นประกาศไว้
คันปรับนะ
แล้วก็ในมื้อน่ะหาเพิ่นอยากปรับนำเด้เพิ่นให้แค่อยู่ฮอดทุ่มหนึ่งหั้นเด้แต่มันเป็นเขาดาวเด้แต่บ่มีไผ
เออ อืม
โดย
พังหั้นเด้
แม่น
แต่เขาจูดพลุหาเพิ่นปรับบั้งละ50,000
ว้า <chuckles>
แม่นอันนั้นก็ยังมีผู้บ้านแบบทหารมาไล่หลายรอบนะ
อื
เปิดเพลงเสียงดังหั้นเด้มันบ่ได้คันในบ้านข้อยมันบ่คือหมู่ข้อยยังเว้า
ม โดย
โดย
อิหยังก็แบบคน
แม่นเราก็ต้องเอาตามระเบียบเพิ่นเนาะตามปกติเพิ่นโดยรักษาความสงบโดย
แบบอันน่ะ แม่น แม่น
ถือว่าก็เฮามาคราวนี้ก็ถือว่ามีข่าวดีเด้เนาะบ่ค่ะก็มีแต่ว่าให้มันเป็นความจริงเนาะที่ว่า
แม่นๆ โดย
โดย
สิ่งที่จะได้รับข่าวมาหั้นนะบ่ทาเนาะ
แม่นๆ
แม่น
เพราะว่าจะได้
มามื้อนี้รู้สึกว่าเอื้อยเพิ่นก็หน้าขาวแก้มขึ้นกว่าเก่าสมมุติเว้ย
แม่น
หน้าเพิ่นรู้สึกว่าขาวขึ้นกว่าเก่า
<laughs> อ้าวก็เราก็เป็นคนที่ว่
เออ
แม่น
าบ่ค่อยได้คิดหยังเด้เนาะ
โดย
ก็มีแบบปล่อยวางหน่อยหนึ่งหั้นเดะแต่ก่อนก็เครียดหลายเดะ
มันก็ อืม
โดย
แม่น
แบบนี้คือแบบคือตอนนั้นก็เครียดนำห้องน้ำเพิ่นประกาศเนาะแบบนี้ห้องน้ำก็ทางแม่บุญมาเพิ่นช่วยก็แบบได้แบบว่า
อืม
โดย
ผู้บ้านเพิ่นก็มาเบิ่งอะไรเดะก็แบบบ่มีแนวกดดันเราแล้วนะ
อืม
แม่นๆ
อืมก็ไค
แม่น
ก็ไคแล้วโดย
แน่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะอืม
ก็ไคแหน่หน่อยหนึ่งแม่น
บัดเพิ่นได้เรือนเดี๋ยวเพิ่นแฮ่งหน้าซื่อตาบาน
แม่นเนาะ
แต่ก่อนหักเครียดอันนี้แบบคิดบ่ออกนะจักสิเฮ็ดจั่งใดอิหยังประมาณนี้หั้นเดะ
<laughs> เนาะ อา เออ
โดยอันนี้บ่ต้องอันนั้นเนาะบัดนี้
แม่นแม่นเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เครียดแล้ว
อืม
โดย
ก็ไคแหน่หั้นนะ
บักโม่บักแตงเราเป็นแล้วบ่เนาะ
เป็นแล้วได้เป็นหมากแล้วประมาณอาทิตย์ปลายก็เก็บได้แล้ว
เป็น โอ
โอ
แม่น
้โด้ยยัง
อาทิตย์หน้าสิมาเยี่ยมเด้อซะอา
แม่น
ยังปลูกนำกันคือเก่าบ่กับน้องนั่นน่ะ
<laughs>
น้องผัดฮะเพิ่นมาแต่ไปชมบักพริกแล้วเพิ่นขี้คร้านออกไปหดเพิ่นว่าเพิ่นยาวนะข้อยก็เลยหดผู้เดียวอันนี้
อ้าว โอ้งามอยู่บ่ออก
โดย
งาม
หมากออกผลอยู่บ่
แม่น
ช่วงนั้นเพิ่นไปไทยเด้เพิ่นหากลับมาได้จักมื้อเอื้อย
โอ้
แม่นเพิ่นมาได้แล้วมั้งอาทิตย์หนึ่ง
อืมเพิ่ นไปหยังคือไปแป๊บเดียว
เพิ่นไปประชมบักพริกแล้วบัดนี้คิดฮอดน้องหั้นเดะแล้วก็
โอ
ไปไปสว้นบักพริก
ลงมา แม่น
โอ้โดยไปทำงานสวน
เออ
ได้อาทิตย์หนึ่งเพิ่นไปประชมบักพริกก็ได้เงิน 2,000 2,300 มา
เออ โอ้คือเห็นซื้อรถซื้อหยังเพิ่นน่ะ
น้องพัด
อันรถน่ะบ่ก็คือว่ามีแบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นออกให้ซื้อให้เพิ่น้
โอ โอ
โดยโดย้
แม่นแต่ก็ยังบ่ได้จุบดอกอันนั้นก็คือว่าเหลืออยู่15,000
อื
ผ่อนเอาติอะ
เพิ่นผ่อน
ม
โอ
รถหยังเกาะอันนั้นน่ะ
้
ข้อยก็บ่รู้ชื่อคือว่าโคลาวบ่หรือใด
ของมาเลเด้บ่
อืม
เออ
ท่า
โดยโดย
อืม
แม่น
อาซะต่อไปก็มีแต่
มามื้อนี้ก็แม่นบ่พ้อน้องเพิ่นซ้ำ
อ่า
แม่นเพิ่นไปตัดอ้อย
แม่ก็เลยแวะเวียนมาหาทางเพิ่นเนาะ
คัน
โดย
อืม
มีแต่เจ้าต้องโทรบอกเลาเลาจั่งบ่ไปแบบ
โอ
โดย
ซี้เดะคันสิมา
้
ไปตัดอ้อยเนาะ
แม่น แม่นเลาไปตัดอ้อย
โดย
โดยตัดอ้อยเดี๋ยวพี่เพิ่นให้อันมัดเท่าใดอันนี้น่ะ
คือว่ามัดละพัน
มัดละพัน
โอ้เด้มันขึ้นแล้ว
แม่น
ขึ้น
เด้
แม่น
เลยเนาะ
เออ
เราได้สะพัดเราไปตัดนะเมื่อวานมื้อซืนนี่เราก็ได้300,000
โอ
เราเก่งได้แม่น
มื้อเดียว้
อืม
สาวผัดน่ะเราเก่งคือหยังผู้เดียวเรา
ผู้เดียวบ่น่ะ อา 300,000สมมุติ
โอ้
อืม
<laughs>
300,000คือ300มัดแม่นบ่
แม่นมัดละ
แม่น
แม่นเนาะ
พัน
เราเก่งอีหลีข้อยยังเว้าเราชวน
มัดละพัน 300มัด
ตกน่ะก็
ว่าไปเอื้อยไปแหน่
500 กว่าบาท
ถ้าเป็น
แม่น
อืม
เงินทางไทยเราก็ 500กว่าเนาะ
500 กว่าแม่น
แม่น
อ๋อ
ข้อยยังยอมแล้วเลยข้อยว่าป้าข้อยบ่ได้ข้อยเว้าตรงๆอย่างเก่งก็ได้อยู่ดอกประมาณ100มัดประมาณนี้แหละ
<laughs> เออ
โดยโดย
ข้อย บ่ได้ส่ำลาวซ้ำ
อืม ถือว่าเพิ่นก็เก่งเนาะแล้วเอื้อยบ่ได้ไปบ่
แม่นเราเก่งเราไวเดะ บ่ได้ไปแล้วลูกบ่สบายหั้นเดะแล้วเอื้อยเพิ่นก็เอาบ่ไหวเพิ่นก็บ่สบายคือกันหั้นเดะแม่น
โอ้ อืมอืมๆ
เนาะ คนคือสิไปหลายเนาะตอนน้อยเนาะเพราะว่ามัน
ไปหลาย
โดย
ใกล้เนาะ
แม่น เขามีรถมารับเด้ไปถือข้าวถือน้ำไปกินหั้นเด้
โอ้ใครแน่ซะเนาะ
โดย
แล้วข้อยก็ทึงยากนำสวนหมากแตงนำก่อนสิได้ไป
เออ <chuckles> หลายอย่างเนาะอืม
แม่น คันว่าไปตัดอ้อยแล้วก็บ่ได้รดแล้วสวนหมากแตงก็เลยหยุดทางด้านนี้หั้นเด้
เออ
เพราะว่ามันหมากแล้วก็ต้องแบบรดตลอด
อ้าวซะบ่ทันแล้วบาดนี้
โดย กลับบ่สาวมุกเฮาวันนี้
อืม มีแต่ว่าอันสิได้กลับปะทางเอื้อยเพิ่นแหน่บัดนี้เนาะ
โดย
โดย
ก็
โดย
มารอบหน้าก็อาจจะได้ยินข่าวดีเนาะอันนี้ข่าวดีแล้วแต่ก็ยังรอลุ้นอยู่
แม่น ก็รอลุ้นคือกันข้อยก็รอลุ้นคือกัน
แม่น
เออ <chuckles>
ๆโด ย
จะได้มี
เอื้อยเพิ่นได้เราก็
แม่น
เรือนมีซาน
ดีใจนำเนาะโดย
แม่น
ของตัวเองเนาะบัดนี้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
อย่างน้อยก็ได้แล้วห้องน้ำกับดิน
แม่น
โดยโดย
ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
แม่นก็ส่ำว่าครึ่งหนึ่งแหละแม่น
ยังเรือนบัดนี้ แม่น
โดย
อืมเอาจั่งใดก็มีแต่มื้อหน้า
คันว่าเป็นของตัวเองก็ดีคือกันแหละจะได้เกาะ
เออ
โดย
ครัวออกไปทางนั้นพอได้มีหม้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำหั้นเดะแม่น
แม่นแหละต่อกับอันห้องน้ำเลยบัดนี้
โดย
อืม
อันนี้สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้มันยังบ่แม่นของเจ้าของหั้นเดะ
แม่นแหละ
ติดห้องน้ำติดเลยเนาะ
<chuckles>
แม่น
เออ ไปซะบัดนี้กลับป่าเด้อเอื้อยเด้
โดย
อเนาะโดยสบายดีโดย
สบายดี
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางเราก็สิได้ขอตัว จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะก็ถือว่าดีใจนำสาวจอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี